ยาวแล้วค่ะวันนี้ก็คือแบบเจ็บวันสุดท้ายที่ทำงานในเทอมนี้เนาะ ก็ ลุล่วงไปด้วยดีไม่ได้เหนื่อยมากอะไรเพราะว่าทำเรื่อยๆทยอยทำทีละนิดทีละนิดวันละนิดวันละหน่อยค่ะ ตอนแรกก็ดูมันเยอะ เพราะมันก็จะไม่เสร็จแต่ว่าวันนี้ก็ปรากฏว่าก็ทำ เสร็จ สิ้นไปลุล่วงไปด้วยดีค่ะก็ เพราะยังมีคนมาทำงานอยู่ไม่กี่คนแล้วก็ดูดฝุ่น บ้างวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำเยอะนะคะ ไม่ค่อยเหนื่อยค่ะ ทำความสะอาดรอบแล้วเขาเรียกบ้านเราเขาเรียกอะไร ทำความสะอาดทุกอย่างเวลาที่โรงเรียนปิดเทอมนะคะแล้วก็ เรามีเวลาโรงเรียนมันเงียบใช่ไหมคะไม่มีนักเรียนมีแต่ บางส่วนแต่น้อยแต่ทุกการหลายคนก็หยุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีหลายบางคน ทำงาน ไม่โชคก็ทำเหมือนกันแล้วก็ อันนี้ก็ดูดฝุ่นก็ง่ายๆเล่นไปด้วยนี่เห็นไหม <laughs> ชีวิตคือการเล่น ทำงานให้มีความสุขทำงานให้อยู่ให้มีความสุขอะค่ะจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ช่างเถอะ ถ้าเรามีความสุขสบายใจแล้วก็ ชีวิตเราก็จะ สุขภาพกายใจดี มันก็จะดีใช่ไหมคะ ทำต่อไปก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะอีกไม่นานก็จะแบบว่า กลับบ้านแล้วนะคะก็ดูดฝุ่นทำนู่นทำนี่เคลียร์นู่นเคลียร์นี่ มันไม่ค่อยมีเปื้อนหรอกค่ะเพราะว่าเราทำเสร็จแล้วเราเคลียร์พื้นที่เท่านั้นเองค่ะ ก็ประมาณนั้น เอามาสาธิตอะไรอีกโอ้ยจะมาสาธิตนี่ให้ดู ไม้กวาดที่เราใช้นี่ถ้ามันสูงเกินไปไม่ดีนะคะเห็นไหมเห็นไหม
เราก็จะปวดหัวไหล่ได้
ถ้ามันสูงเราก็จะเจ็บไหล่ใช่ไหมเราก็จะย่อ
แล้วเราทำให้น้ำหนักพอดีเรา
ใครสูงเท่าไหร่กำหนดเอาตัวเอง
มันก็จะ ทำให้เราไม่
เพราะว่าความสูงความเตี้ยไม่เท่ากันเนาะคนเรา
คือการ ไม่ทำให้ร่างกายรู้สึกว่าอยากทำร้ายร่างกายด้วยสมัยนี้เขาเครื่องจักรเครื่องมาช่วยเห็นไหม
ความสวยก็แล้วแต่บุคคล ประมาณนั้นนะ ให้มันอยู่ในระดับที่ จมูกของเรานี่แหละค่ะประมาณนั้นประมาณนั้น
ไม่ให้ร่างกายเราแบบ นะระดับ
เห็นไหมวัดเอา
เห็นไหมคะเห็นไหม
เราจะได้ไม่เก็บไหลเรากะปริมาณที่เรารู้สึก
ถ้าสูงมากเกินไปมันไม่
สบาย เวลาที่เราใช้ไม้ถูแต่ไม่ชอบไม่ค่อยถูนะ
เอาที่สบาย
ส่วนมากใช้เครื่องอุปกรณ์ช่วยแล้วก็ วันธรรมดาก็เหมือนกันถ้ามีเวลาไม่ช่วยก็จะแบบ รักษาร่างกายเราเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ช่วยเราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยค่ะ แต่ว่าไม้ถูก็ถูแค่ฝุ่นแค่อะไรแล้วก็ ถ้าเราใช้เครื่อง ทำความสะอาดแล้วใช่ไหมคะเราจะใช้ไม้น้อยๆแล้วเราก็ไม่ใช้น้ำเยอะนะคะ มันก็สะดวกเห็นไหม นี่ก็เจ็บๆเปลี่ยนไว้ให้คนที่เขายังมีคนทำงานอยู่ไง เราก็ต้อง แต่ไม่โชคหยุดใช่ไหมไม่โชคหยุดก็ยังมี คนอื่นทำนะคะตำแหน่งไม่โชคเนี่ย เพราะว่าบางคนเขายังไม่ได้หยุดไม่โชคหยุดเป็นคนที่เท่าไหร่3 ประมาณนั้นนะคะ ก็เคลียร์ๆเช็ดๆฝุ่นออกไปนิดนึง เพราะมีรอยคนเดินนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรค่ะ ทำเสร็จก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ โอ้ย แม่โชคดีใจดีใจจะได้พักผ่อนละ จะไม่ต้องตื่นแต่เช้ามาก ก็ถือว่าทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองนะคะ ประมาณนั้น ตอนนี้ก็ถือว่าเลี้ยงตัวเองแล้ว ลูกก็โตแล้วใช่ไหม ลูกก็ไม่ต้องมาใช้เงินเรา ก็สบาย เนี่ยแหละเด็กที่เมืองนอกมันเป็นอย่างนี้แหละ รถเขายังมีเขาก็เก็บเงินซื้อเขาเองนะคะ มันเป็นแบบนั้น ถ้าพ่อแม่จะเสริมนิดหน่อยก็เป็นเรื่องของเราอีกแหละ แต่ส่วนมากเด็กที่นี่เขาจะรู้จักว่ารับผิดชอบตัวเขานะ ทำไมฝรั่งเขาถึงมีความเห็นแก่ตัวมันไม่แปลกนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะ รับผิดชอบตัวเองค่ะ แบบดูแลตัวเอง การเงินการอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยดูเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่ที่จริงมันเป็นการเอาตัวเองรอดค่ะ พูดง่ายๆ มันเป็นการเติบโตแบบนั้นก็ <laughs> แม่โชคก็ดีใจเลิก เราหยุดแล้ว หยุดแล้ว เลิกแล้วค่ะ พักร้อนแล้ว เย้ ยู <laughs> นั่นแหละค่ะ พูดอย่างนั้นให้ฟัง บ๊ายบายค่ะ